สวัสดีครับเพื่อนๆฮะวันนี้มาพบกับผมนะครับ ผมนะครับซื้อบ้านมา3 ปี มันเจอปัญหานะครับ มันเจอปัญหาหนัก เพราะว่า ผมต้องทนกับกลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นเหม็นแล้วก็มันมี กลิ่นเหม็นจากส้วมกลิ่นเหม็นจากความชื้นนะครับบางเนี่ยผมทนมา3 ปีแล้ว แล้วมีวันหนึ่งนะครับ ผมเข้าไปใน YouTube ผมไป search ไปเจอ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ผมก็ไปเจอตัวนี้ครับ ซูเปอร์ แอควารี เอนไซม์ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็ช่วยผมได้จริงๆครับ ผมเนี่ยปกติเนี่ยผมถ่ายข้างบนเหม็นถึงข้างล่างนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีการใช้ยังไงนะครับ ผมเจอมาแล้วครับ ผมทำมาแล้ว3 วันเห็นผลเลยครับ ตามผมมาดูนะครับผม นี่นะฮะผมจะพาขึ้นไปดูชั้น3นะครับ เพราะว่าชั้น3เนี่ยเป็นห้องน้ำที่ผมใช้ประจำนะครับ ผมใช้ตัวนี้ มันช่วยผมได้จริงๆ เพราะว่าปกติเนี่ยกลิ่นมันโอ้โหมันโคตรสุดยอดนะพี่ ทั้งทุกคนนะครับ ซื้อบ้านเก่านะครับ ก็คงจะรู้นะว่าสถานที่เขาทำเนี่ยบางทีอาจจะทำไม่ถูกแปลนหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นห้องซ้อมนะครับห้องซ้อม นี่นะครับ วิธีการใช้นะครับของผมนะ ก็ หยอดเข้าไปเลยนะครับ ถ้ากลิ่นเหม็นในห้องในโถส้วมนะครับ หยอดลงไปในโถส้วมนะครับ1ฝานะครับ ใส่เข้าไปเลย1ฝา ใส่ให้ดูเลยนะฮะ นี่นะครับ ใส่เข้าไป น้ำก็จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วเราก็ เติมเลยครับ ราดเข้าไปเลยครับ ราดไปเยอะๆนะครับ อันเนี้ย อีกประมาณ2 วัน 3 วันนะครับ คุณก็จะเห็นผลเลยว่า กลิ่นที่มันเคยเหม็นน่ะ มันก็จะเบาลงไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ตัวนี้ผมใช้แล้วดีจริงๆครับ ใช้ดีแล้วบอกต่อครับ สวัสดีครับ